เริ่มได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ้านี่เอามาเทเลย สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้านี่มาเจอกับเจ๊พาเพลินอีกแล้วในดงป่าบลูเบอรี่ นี่บลูเบอรี่ทั้งนั้นเพื่อนๆบลูเบอรี่บลูเบอรี่ทั้งนั้นเลย โอ้แม่ โอ้แม่ดูนะ มันเยอะจริงๆวันนี้เจ๊ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บบลูเบอรี่ที่รักจ้าดูดูดู นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ไปเก็บมาได้ประมาณนี้แล้วเนาะ โอ้ยเก็บสนุกมากเลยเพื่อนๆเทเลยนี่เทเลยเทจวกเลยนี่ นี่ ไปเพื่อนๆไปเก็บด้วยกันอีกค่ะ อ๋อที่รักจ๋า มาดู <laughs> โอ้ยมันเยอะมากๆเลย ดู เยอะจริงๆดูเพื่อนๆจ๋า เยอะมากเลย เยอะจริงๆเลยเพื่อนๆจ๋า นี่นะ ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วมีที่ขายนี่เราสามารถเก็บไปขายได้เลยนะเพื่อนๆแต่ว่าเจ้นี่เก็บไปเก็บเอาไว้ไปทำแบบพายไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มาเก็บมือจริงๆแล้วเรามีอุปกรณ์แหละแต่เราเก็บมือมันสะอาดแล้วเราจะชิมให้ดู นะจ๊ะ สวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าดู เก็บแล้วก็กินเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ย เพื่อนๆมันอร่อย อร่อยมากเลย นี่เพื่อนๆ เยอะมาก มาอัปเดตบลูเบอร์นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกันเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ดูสีมือของ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาหน่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ อร่อยมากเลยเพื่อนๆจ๋า นี่ดูลูกมัน เสียดายนะคะ เพื่อนๆที่ เคยมาเก็บบลูแบร์นะคะทุกปีอะค่ะปีนี้เยอะมากๆเลยนะคะเสียดายโอกาสมากๆเลยเนาะไม่งั้นก็ได้กันหลายตังค์เหมือนกันค่ะ เสียดาย แล้วมาเกิดแบบบลูเบอรี่เยอะมากเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊จะพาเพื่อนๆดู เขากลับกล้องกันค่ะ เยอะมากเพื่อนๆคะดูสิคะ เยอะจริงๆดกจริงๆป่าบลูเบอรี่นะคะนี่ เยอะมากเพื่อนๆดู ใหญ่มากๆเลยดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูโอ้ ดูนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก <gasps> เยอะจริงๆเพื่อนๆจ๋า แล้วก็เจ๊ก็มัวแต่ถ่ายยังไม่เก็บนะคะเนี่ย ก็จะได้ยินเสียง ก็จะได้ยินเสียงที่เจ๊เดินด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ถ้าเคลื่อนกล้องไวมากก็เจ๊ก็ต้องขอ ประทานอภัยโทษด้วยนะคะ นี่ดูเพื่อนๆว้าวดู ว้าว เยอะ เยอะมากเพื่อนๆดู โอ้ เก็บเก็บเก็บ เก็บค่ะเพื่อนๆจ้าเก็บเก็บนี่ เพื่อนๆนี่ต้องเก็บแบบนี้นี่การเก็บแบบนี้ ใส่แบบนี้ค่ะนี่ ฝรั่งเก็บด้วยฝรั่ง <laughs> ใช้ให้ฝรั่งเก็บแต่ฝรั่งน่าจะเก็บกินเลย แล้วเราก็ต้องไปนั่งทำความสะอาดด้วยนะเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้เก็บมือเฉยๆถ้าเราใช้อุปกรณ์แบบนี้เก็บอะค่ะ เนี่ยดู <laughs> เยอะมากเลยเพื่อนๆดูนะ ดู สาวทีเดียวเกือบหมดต้นเลยค่ะอุปกรณ์ตัวนี้นะคะดีมากนะคะนี่ดู แล้วก็เทลงเขาจะมีอยู่สองช่องนะคะ นี่ ตรงนี้แล้วก็เทลงด้านนี้ค่ะ สาวเอาเลยค่ะค่ะเพื่อนๆนี่ ดูเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเอามาเทให้ดูนี่ เอาละค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะไป ทำความสะอาดกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็เก็บพอได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าดูนี่ ดู <laughs> นี่นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่ พลาดคลิป ต่อไปของกันและกันด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลย สวยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเจ๊จะไปเก็บต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เอามาเทเลย ก็คือเครื่องมือของเจ้นี่เองนะคะที่เอามาเทไว้นะคะ นี่ <laughs> แต่เราต้องไปเก็บเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องไปเก็บ ใบไม้ออกอีกเยอะเลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ก็คือ เวลาที่เราใช้อุปกรณ์เก็บนะคะมันก็จะมาแบบทั้งใบ ทั้งอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่เลย นี่เนาะ กินก่อน เยอะเกิน เยอะมากๆเลยเพื่อนๆเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ย นี่ค่ะ ได้ครึ่งกะละมังไปแล้วค่ะ